แค่พนัก
อ่ะตำตำเมี่ยงอันนี้
โอ้โห
เมี่ยงหมากเดื่อ เซฟบุญมีพู้นน่ะ
มันเสียเจ้า
อ่าตำจั๊วะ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 เบิ่งแหม ยาแต่เขียนนี่แหล้ว
มันน่า
บ่หาบ่อยากดังหั้นนะ
อืมเอามันมีอะไรมัน
น้องก็ดู กูน่าจะกับยายเอเซฟก็ได้
คำเยอะๆดิ <laughs> คุณน้าให้คำเยอะเด้ <laughs> คำเยอะๆเลยนี่ เอาละแม่สู้แล้วแม่ โอ้ย มาละครบมันนี้ <laughs> จ้างออกก็ยาน <laughs> เราบ่อยากเดาเอาตัวเรานี่แหละโลดนี่ฮะ งาคำเยอะๆ โอ้ยเรากินปานนี้ขนาดตรงไหนค่อยกิน
เอาบุคคลกินก็กลางเลย
มันมีแก้วเนาะ
กลาง
<laughs> กลาง
มันมีแก้วเนาะ
หัว
เอาคำเยอะๆเลย สวนเอา
เล็บกระทะเหล็ก
อืม งานเต็มขนาดเนาะบ่วงนี่นะ
ส้มนะ
ชั่วโมงหนึงแล้วตักอยู่นี่ซิดตาเข้าซ่า เอาคำเยอะๆ จ่วยเบิ่งแหม <laughs> ยิ้มได้ไหมแซ่บเนี่ย
จบ
แซ่บขนาด มามา
เสื้อหางเลย
ตำเมี่ยงกันเนี่ย คุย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  เดี๋ยวคำนี้เยอะลองเบิ่งนี่
ส้มแน่นอนคำนี้
อืม
แค่พนัก
แซ่บขนาด
เออรู้จักนะ
แซ่บอืมไม่เอิ้นเข้าแล้วมันละเมิด
เค็ม
อ๋อกินนี้ก็เค็มเนอะอืม
พี่จะคำ
แซ่บแซ่บ
เดินลงบนเนาะไว้เนาะ
การมะเขือเทศเนี่ย
ทำมันก็สิ
อืม
ไอ้คำโตโตโหด
แซ่บ
พอเนาะ
อืม